มีแค่ตัวเดียวที่เห็น
มันมีข้างหลังด้วย
เห็นแล้ว
อยู่ข้างรั้วข้างรั้ว
Enemy here.
ก็แตก
Protection barrier up and running.
แตกแล้ว
ขอบวงก็ได้เอ้ยข้างบนข้างบนเขาข้างบนเขา
Enemy spotted.
เจอเจอ อยู่หลังหลังไอ้นี่
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวกูชุบเองได้ชุบเองได้ชุบเองได้ เอาน้องกูชุบให้ชุบไปยกเลิกกันคือ
ล้มปะมันล้มปะ
อ้าว
เอากูกดผิดไอ้เหี้ย
เอ๊ะ ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ดูแลตัวเอง
เฮ้ยโอ้โหไปแย่งตังค์
โอ้
ไอ้หวยเอ้ยกูผิด
ช่วยไม่ได้นะ
สวยสวยสวย
ไกลมาก
เอ๊ะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สวยโลไว้ ไม่ตายข้างในข้างในนี่เยอะ ข้างบน ข้างบน
เอ้า
ตาย
เหลือตัวท้ายเหรอเนี่ย
ใช่ใช่
มีตัวนึงอยู่ข้างบน
ปะน่าจะมี
เฮ้ยลูกซอง
Toxic grenade in play.
ดีที่มันยิงไม่โดน
สองสามตัว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โดนโดนโดน
ข้างบน
Mega toxic grenade in play.
Enemy spotted.
Unstoppable! Enemy spotted. Double kill. Wicked sick!
ข้างหลังด้วย จะตายแล้ว
ข้างบ้านข้างบ้านข้างบ้านยิงกันอยู่ตรงนี้
Enemy spotted.
Enemy spotted.
บ้านคู่บ้านคู่เขียวบ้านคู่เขียว คนเอาโหลดเอาคนหนึ่ง
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
มีเยอะมีสอง อยู่หลังวอยตัวนึงอยู่หลังวอย เยอะปะข้างบนเยอะปะขึ้นไป
อุ้ยเพิ่งขึ้นไปใหม่ตัวนึง
เพิ่มสอง
ข้างบนเห็นตัวหนึ่ง
ลงไปตัวหนึ่งลงไปตัวหนึ่ง
โดดโดดแล้ว
ลงมาแล้ว
ลงไปตัวหนึ่ง
ยังหลอนเฮ้ยคน
เฮ้ย แต่หลอนไม่ได้หลอนไอ้เหี้ยมันเปลี่ยน ไปหลายรอบแล้วบางทีมันก็วิ่งไปช้าไป มีรถขับมา
อุ้ย
นั่นไง วันนี้ติด
ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยมีคนวิ่งแถวนี้แถวนี้ บอลเหลา โอ้ย โอ้ยกลางอ่ะ ทำมาดิ
ขึ้นมาดิ
ที่เดิมมาซ้ำตรงนี้ด้วย
คันมาคันมา
มึงนี่ไงมันยืนเล็งอยู่เห็นไหมเจ็บเจ็บติดพึ่ง อ๋อกูโดนยิงติดไฟ
น็อกสอง
โอเค แกอีกตัวนึงแกอีกตัว แกอีกตัวแกอีกตัว
ไปเลยไปเลยมันจะแตกแล้ว
เอาทำไหม นั่นแหละแก๊สอ่ะ อ้อม
แอดหาอะไรตัวเพิ่ม
ยิงควันแก๊สไปตรงไหนเพื่อน อะไร
ระวังระวัง
เฮ้ย
อุ้ยโดดมาแล้วมัน
ทองวะ เล่นเลย
เพื่อนดิ ไปข้างหลัง
ใครยิงกูตรงไหน หลังเข้า มีเสียงตีนมันลงข้าม ตีนมันลงไป
น็อกสองน็อกสอง
มาทำไมมีอะไรไม่เล่นทำไม คนอยู่นั่นแหละ
อุ้ยแตกคารถเลย
เจ็บ สวยเฮ้ยมันยิงไงวะ โผล่ใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้ย รู้ละ บ้านตรงฝั่งนู้นเครื่องบินนะ เครื่องบินหนึ่งเครื่องบินสองไอ้การตัวเดิมที่มึงยิงไปอ่ะเจ็บเจ็บเจ็บติดไป
อุ้ย
เจ็บเจ็บล่วง ตายตัวอีกตัว การ หลังกล้องเห็นปะ เจ็บตาย เฮ้ยหมดสอง
Double kill.
ใช่ไหม ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
ที่35วะ
แตกแตกแตกคารถเลย
เฮ้ย โอ้มันเยอะไป
Using a bandage.
เดี๋ยวกูชุบให้ตายอ่ะ กูชุบเองเลยน้องมีสองตัว นอกวงนี้ เต็มระเบิด ข้างในแล้ว เต็มเลย
ซ้ำดิซ้ำดิ
โอ้มันชุบเสร็จแล้ว เฮ้ยจะตายจะตายจะตายนิดเดียวตาย เออมันชุบหมดแล้วมันชุบหมดแล้ว
Hang in there.
ได้ได้ เตรียมชุบกูมึงเตรียมชุบกูนะ Thank you for
อุ้ย
ของ
คนเต็มเลยว่ะ
lower ตี8:30
สู้ไหวไหมเนี่ย
กลัวอะไรวะ
ใครอ่ะ
อ้าว
ชั่น
กลัวอะไรวะก็จัดดิ
ซีเนียร์เหรอ
โอ้กูขอโทษ
ซีเนียร์เปล่าไม่น่าใช่นะ
อุ้ย
เอาตัวล่างก่อนนะจาน
เฮียแม่ง สไลด์อย่างแรงเลย
เอ้า คืออะไรครับหน้ารอดูฟ้าแล้วมันหายตัวขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณครับ
ชาร์จหน่อยชาร์จหน่อย โอ้เฮีย
เป็นตาเดียวค่ะเดี๋ยวซินไป
อุ้ย
ไลฟ์อ๋อเขาชื่อซิน
ช่วยกูหน่อยเถอะเฮียช่วยกูหน่อยเถอะ
เขาจะไปไลฟ์ต่อแล้วค่ะ
ไข่รู้แล้วไข่ เจสินนี่เอง
เขาชื่อซิน ผู้หญิง
ยิ่งแพ้ด้วยแต่ไม่รู้มีแฟนยัง อันนี้ไม่รู้
มาเดี๋ยว โอ้ยพึ่งไม่ช่วยเลยอ่ะฮัลโหล
ช่วยเฮียอะไรกูก็ยิง
วงมาเข้าวงเข้าวง
เอ้ยมันไม่เยอะไป ไอตัววางป้อม
โอ้โหเฮียสองตัว ไม่ปืนใกล้ด้วยตายละ ต้องช้าเลย
Reloading! A second!
ข้างนอกหรือข้างใน ข้างนอกวะ
ผมไปผมไป
Reloading! A second! Enemy detected.
อุ้ยจะน็อกแล้ว ตัววนอ่ะนัดเดียวเลย ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยกู
น็อกหนึ่ง
Enemy hit.
แต่แล้วไอ้ตัวนั้นอะ มีคนโดดร่มมาหนึ่ง
อุ้ย
โอ้โห
ข้างหลังหลังหลัง
เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
อุ้ยโอ้โห
Graffiti showtime. Enemy detected.
อุ้ยมีเหรอ
วิ่งอยู่หน้าผมตัวนึง
Enemy hit.
ผมโดนทนายยิงจากไหนไม่รู้
ข้างบนข้างบนตรงอุโมงค์
เอานู่น
Enemy detected.
สไนร่วงหนึ่ง แต่ไม่รู้ โอ้เพื่อนอยู่เพื่อนมัน
ข้างล่างมีไหมเนี่ยตรงสโมก
Enemy detected.
ข้างหน้าน็อกหนึ่ง
เดือดจัดเลย
Enemy spotted. Enemy spotted.
ตัวกูรอยิงกูรอยิงโอเคลงไปละ
Enemy hit.
ตามดิ เอ๊ะมันมีหลังนี่อีกตัว นึง
Enemy spotted.
ตรงอะไรอ่ะ
ข้างหลังหรือเปล่าหลังเรา
Enemy spotted.
อะไรวะ
Enemy spotted.
อ๋อที่นี่โอ้มึงเกินมึงโหดเกินเอาสไนชาร์จเนี่ย
The safe zone
อะไรวะ
อุ้ยเหี้ยเต็มเลยนี่
เฮ้ย
ลงมันเต็มเลย
Enemy spotted.
บวกดิ ตามมาตามมา มาเลย
Enemy spotted.
Enemy spotted.
ตัวอีกตัวเหี้ย เอาแล้วชาเขียวยืนนิ่งไปแล้วไม่เล่นแล้ว
Enemy spotted.
เดี๋ยวเรากู
Zone has been redefined. Enemy spotted.
สวย ปืนกูที่ข้างล่างเอาไปดิเอาไปดินั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
Defensive turret activated.
Using a bandage.
กูจะไปข้างหน้าไหนสัตว์แล้วมันยิงยักษ์ข้างหลังมันยิงกูมาเนี่ย
ก็วิ่งมาข้างหน้าสิ
โดนไง
Enemy spotted.
ขวาขวาขวา
เตรียมเลย
Enemy spotted.
เออ
Double kill.
มาอีก